ที่ออกแถลงการมาบอกว่าเป็นวิกฤตของประเทศแท้จริงแล้วมันเป็นวิกฤตของพรรคเพื่อไทย ที่ออกแถลงการมาบอกว่าเป็นวิกฤตของประเทศเนี่ยแท้จริงแล้ววิกฤตของมันเป็นวิกฤตของพรรคเพื่อไทยนะคะประเทศไม่ได้วิกฤตตอนนี้เราไม่มีม็อบแล้วก็ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่เราไม่มีสงครามเราไม่มีอะไรประเทศไม่มีวิกฤตนะคะมันเป็นเพียงภาวะชะงักงันในการจัดตั้งรัฐบาลที่โหวตไม่ได้แล้วก็สวที่เป็นมะเร็งของสังคมไม่โหวตให้มันไม่ใช่วิกฤตของประเทศแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยดันตัวเองเข้าไปอยู่ในภาวะวิกฤต วิกฤตศรัทธาค่ะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตศรัทธาก็คือว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้เสนอในก่อนที่จะเลือกตั้งนะหลายเรื่องมาไล่หนูตีงูเห่าไม่ร่วมกับสองลุงนะหนึ่งหนึ่งสองต้องแก้ในสภาเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้เคยสัญญาไว้ก่อนเลือกตั้งแต่ตอนนี้กลับมาสื่อสารใหม่ว่านั่นเป็นเพียงภาพของการรณรงค์หาเสียงเพื่อให้ได้คะแนน
ครับ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อในทางรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าเผื่อว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเนี่ยไปโฆษณาชวนเชื่อก็หมายความว่าสิ่งที่สัญญาไว้จะไม่ทำหลังจากที่ได้รับเลือกตั้งแล้วแล้วนั่นก็คือศรัทธาความเชื่อถือของประชาชนที่เขาไปลงคะแนนเสียงให้มันก็จะหมดไปอันนี้แหละค่ะพรรคเพื่อไทยกำลังเข้ามาติดกับตรงนี้แล้วสิ่งที่กำลังดำเนินต่อไปเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะบรรลุเป้าหมายยังไงวันนี้รวมเสียงมาได้แล้วสองร้อยสามสิบแปดเสียง ยังขาดอีกเท่าไหร่คะยังขาดอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่จะมาโหวตให้
นายก
นายกรัฐมนตรีแล้วถามว่าถ้าไม่รวมพรรคสองลุงไม่รวมพรรคประชาธิปัตย์ จะทำได้อย่างไรในการที่จะทำให้สามารถที่จะได้ โหวตนายกรัฐมนตรีได้แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังเดินมาถึงจุดที่เป็นวิกฤตของพรรคตัวเองค่ะแล้วจะทำอย่างไรถามบอกว่าจะกลับมาได้ไหม ถ้าเผื่อไม่สามารถจะทำได้ตรงนี้กลับมาได้ค่ะกลับมาได้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่าเนี่ยจะรอจนสวหมดสภาพเหรอ อีกเก้าเดือนไม่ใช่สิบแล้วนะ
ครับ
เหลืออีกแค่เก้าเดือนนะคะพ้นพ้นไปหนึ่งเดือนละ เดี๋ยวฉันจะบอกให้นะคะเดี๋ยวฉันไปรีเสิร์ชมา การตั้งรัฐบาลของประเทศต่างๆที่ยาวนานเบลเยียมในปี สองพันสิบ ใช้เวลา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนะสเปนปี สองพันสิบห้า ใช้ สามร้อยสิบห้า วันนะคะเนเธอร์แลนด์ปี สองพันสิบเจ็ด ใช้ สองร้อยยี่สิบห้า วัน เยอรมันนะแองเจล่าแมร์เคิลเนี่ย ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะใช้หนึ่งร้อยสามสิบหกวันสวีเดนใช้หนึ่งร้อยสามสิบสี่วันในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ใกล้ๆบ้านเราเขมรนี่ปี สองพันสาม ใช้ สามร้อยห้าสิบสาม วัน ถามว่าของเราเก้าเดือนเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบวัน มันก็เป็นภาวะที่ไปได้ค่ะงบประมาณก็ผ่านไปก็ก็ใช้งบเดิมไป
ครับ
นะคะแล้วก็ในระหว่างนี้ก็รวมกันแล้วก็กดดันกดดันไปที่สวค่ะสังคมจะมองว่าเอาก็พรรคนี้เขารวมกันอยู่นะสามร้อยสิบสองเออขอโทษขอตัดหนึ่งก็แล้วกันนะคะคุณเสรีพิสุทธิ์แกคงไม่อยากอยู่แล้วนะคะก็เหลือสามร้อยสิบเอ็ดนะก็คือแล้วก็แล้วก็รวมกันแล้วก็แน่นๆจับมือกันแล้วก็เดินไปแล้วก็กดดันสวว่าก็นั่นน่ะถ้าเขายังรวมกันอยู่แบบนี้เนี่ย
ครับ
คุณต้องโหวตให้เขาแล้วนะบ้านเมืองอ่ะถ้าคุณเห็นแก่บ้านเมือง แต่ถ้าเผื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังจะเดินหน้าอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายแล้ววิกฤตศรัทธามันเกิดขึ้นกับพรรคพรรคจะทำอย่างไร รวบรวมเสียงมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสองสามแปดถ้าไม่ไปรวมกับสองลุงแล้วก็ไม่รวมกับประชา